วัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยนะครับผมวันนี้แล้วก็จะพาแม่มาดู บัฟฟาโล
อุ้ยทิวแต่แม่เขาก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะอะไรรู้ปะเขาเคยเห็นทุกวันอยู่แล้วเออ
อ๋อเห็นทุกวัน เสือขาว
เสื้อขาว
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มควายลุงพลนะครับบ้านตลุกหมูจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูความสวยของควายนะครับผม
มึงย้ำทำไมเนี่ย
ไปดูความสวยของควายครับว่าจะสวยขนาดไหนครับผมควายของลุงพลนะไม่ใช่ลุงพลป้าแตนนะครับ
อยากเป็นแม่แต่อยากเป็นแม่แต่
อันนี้ลุงพลอุทัยตลุกหมูนะครับไม่ใช่ลุงพลป้าแตนนะฮะมา
โอเค
มา เรามาดูควายสวยงามกันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนอันนี้อันนี้กลัวนะไม่ไม่ถูกกับควาย
พวกเดียวกันกลัวทำไมอ่ะ
นี่ฮะอันนี้อันนี้อันนี้เจ้าของ เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนแบบ
ไปดิเข้าไป
เหมือนแบบจะจะโดนเล่นเลย
ไปดิเข้าไป
นี่นี่ มันไม่มี ควายตัวนี้เชื่อง
ไปเร็วๆ
กลัวควายกลัวควาย
ไม่ไม่ทำตัวผู้เลย ตัวเมียนุ่น ยังเด็กอยู่เลยเพิ่ง สิบเจ็ดเดือน
เอาแล้วครับผมคุณจรัญครับผมนี่เจ้าของฟาร์มลุงพลนะแต่แต่ชื่อจรัญใช่ไหม
ครับ
ลุงลุง
อันนี้อันนี้เจ้าของควาย
ลุงพลชื่อพ่อ
อ๋อลุงพลชื่อพ่ออันนี้เจ้าของควายควายทั้งหมดนะครับชื่อฟาร์มควายลุงพลนะอันนี้อันนี้ชื่อว่าอะไรครับเนี่ยคุณจรัญ
ชื่อ ชื่อเจ้าเด่น
เจ้าเด่นเจ้าเด่น
เป็นลูกชายของโคชสาร
อ่าดูอันนี้อันนี้ผมดูควายไม่เป็นนะครับแต่แบบสวยอะสวยมาก อันนี้อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
หลายหลายอยู่
หลายอยู่นะครับไม่ไม่ไม่เปิดเผยราคานะ ก็มีมีตัวไหนจะขายบ้างไหมครับแบ่งแบ่งเนี่ย
มีเยอะเลยครับอยู่ข้างในนู่น
อ๋อมีมีข้างในอีกโอ้นี่ใหญ่มากเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้คุณจรัญก็มีควายจะมาแบ่งด้วยนะครับผมรอติดตามชมนะครับว่าตัวไหนบ้างนะครับผม วันนี้เราพาบุกความฟาร์มควายเลยนะครับผมนะ ก็ไม่ค่อยถูกควายเท่าไหร่ควายไทย นี่นะครับโอ้โหมีตัวสวยนะเฮ้ยเฮ้ยลุกหมดเลยนี่นะครับผม ควายอาจจะตื่นเต้นนะมีแต่ตัวใหญ่โอ้ตัวอย่างกระช้างนะครับดูดิดูตัวนี้ดูนี่
สรุปควายหรือช้าง
ตัวอย่างกระช้างเลยนะฮะนี่
อุ้ย
ใหญ่มาก นี่ อันนี้ชื่อว่าแล้วคุณจรัญ
คือแม่ทัพครับ
แม่ซับ
โอ
ไม่ไม่เอาออกมาแล้วคุณจรัญ
้
เอามายืนได้เชื่อง
ไอ้ทิว
เอาไว้ข้างในเถอะครับโหตัวใหญ่มากดูนะอันนี้ทิวสูงร้อยร้อยแปดสิบนะดู ดูฮะดู
จับปะ
ไม่เอาครับดูแล้วขอขอดูอยู่ห่างพอ
ไปลองยืนใกล้ๆ คุณทิวครับคุณทิวสูงร้อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบลองไปยืนดิคะ
โอ้โหขอยืนข้างคุณจรัญแล้วกัน
มีเทียบควายเนี่ย
ยืนเทียบควายดิคะ
จับได้
นี่ครับผมที่ปล่อยปล่อยไปแล้วนะอันนี้คุณจรัญบอกปล่อยไปแล้วนะนี่ตัวเล็กนี่ฮะสองแสนปล่อยสองแสน นี่นะครับผม มีมีตัวไหนครับเนี่ยตัวตัวนี้ปล่อยไปแล้วตัวตัวไหนกำลังจะปล่อยไหมครับ
มี
นี่ ตัวนู้นนะตัวไหนใช่ไหมครับตัวในตัวใน
ใช่ใช่
ตัวใน
อ๋อตัวนี้เหรอ
อืมตัวในตัวใน
แล้วก็ตัวนู้นตัวผู้เขายังใหญ่เลยอะ
เนี่ย ก็ทักมาสอบถามราคาได้นะเดี๋ยวถ้าจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้หลังคลิปนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ขายใช่ไหมครับ นี่ตัวนี้เขาใหญ่เขาใหญ่ นี่นะฮะ
อันนี้แม่แม่พันธุ์
เรื่องพาราราคาอะไรก็เดี๋ยวทักมาถามคุณจรัญได้เลยนะครับผม
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะมีเยอะ
เข้ามาชมกันก่อนได้
มีแบ่งเยอะนะครับผม
มากันนานแล้วเนี่ย
ผมลุงพลลุงพลมาแล้ว
ฮะ
ลุงพลป้าแตนเอ้ยไม่ใช่นี่ฮะลุงพลเจ้าของฟาร์มนะครับมาแล้วนี่สวัสดีครับผมอ้าวอันนี้ก็คือควายของลุงพลนะครับผม
ไม่ใช่
อันนี้มีปล่อยเยอะนะพ่อ
ก็มีก็มี ก็มี มีปล่อย
ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะเดี๋ยวทิ้งทิ้งมาให้นะผม ช่องทางการติดต่อนะฮะเข้ามาดูได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
เข้ามาดูได้เลยควายงามทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็ทักกันมาเข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้เบอร์กันอยู่ข้างหน้านะครับเบอร์เบอร์อยู่หน้าป้ายนะครับผมก็อันนี้ไม่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นเป็นเพื่อนไอทิวเองนะครับผมติดต่อมาได้ติดต่อมาทางไอทิวก็ได้นะว่าเอออยากมาดูควายอะไรเงี้ยเดี๋ยวพามาเดี๋ยวให้ติดต่อมานะผมก็ สำหรับวันนี้นะผมสวัสดีครับ